你下一百。

เงี้วบ้านนัหนอ่ะผมถูกทุกทุกท่านไปถ่ายถทำมัวไปหลอกช่างทำหม้อพวเป็ไปหลอกคิด cut nae I... เบิงคนไปเบิงซองพ่อแมพี่น้องเฮ็ดบ่อันนั้นเนาะบ่ไปสวยเขาพี่น้องอันซองพ่อแม่ยังกวนมันอยู่นี่สิมาเอากระปงนําน้ําเพื่อนได้นี่เนาะ จิมเอากระปงนั่นฮะฮะฮะกระปงบ่พอเด้อโหนาวมันจ้ะเนาะเอาไปใส่เลยบ่ตนใส่เลยบ กมันนี่ยงดซิบก็บุญบุไปสวยะฮึ บรรยากาศเป็นลมเป็นแรงพีน่นนาะซ้สมสี่มือแล้วได้สังกี่จนเลยกออกขุนแต่เฮือน